ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพล ข้าว ถ้าไม่เอาอันนี้ย่างนกมันจะมากินนะคะ วันนี้จะมาทำซุปมะเขือค่ะ นี่ค่ะ ซุปมะเขือนะคะ ข้างในมันเห็นหุ่งวะ นี่ซุปมะเขือนะ เดี๋ยวทำซุปมะเขือ ตอนนี้เอามะเขือลงแล้ว กับเห็ดกระด้างค่ะ เห็ดกระด้างที่ยายซอยไว้นะคะ FC ยายก็มาโขกๆ นะคะ โขกสับ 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 ให้มันละเอียดเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย วันนี้ทำกับข้าวให้ฝาชีกิน โขลกให้มันละเอียดหน่อยนิดหนึ่ง นี่สูตรนะ เอามะเขือ เอาเห็ดกระด้างลงก่อนนะคะ โขลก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 ให้มันละเอียดนะคะ FC สุดที่เลิฟค่ะ อันจองตักอันปลาแดกยาวๆ หั่นบ่มีเนาะ อีกอันหนึ่งต้องเอาเข้ามาไว้นี่ อันหนึ่งก็เอาตักให้มา ไม่มี ก็ยาแล้วอยู่แต่คุณลืมเอาเข้ามา แล้วก็เอาพริกใส่นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะมันเผ็ดนะ เผ็ดเด้อ เผ็ดนี้อีกนาน เจ็บลึกกว่าใคร เผ็ดกว่าใครใครนะจ๊ะ ก็ข้าวคั่วลงไป ตามด้วยข้าวคั่ว เออ จ้า FC นะคะ เบิ่งไว้ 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 เบิ่งไว้นะคะ เบิ่งไว้ ขยะ ทิ้งลงขยะ ถูกไม่ถูกมั่ง บ้านของเราไม่มีใครมาว่าหรอก วางไว้นั่นแหละ เดี๋ยวเอาเองดอก เดี๋ยวชมฝีมือยายจำลอง จักหน้อยก็ใบไม้ร่วงก็ไปหาเก็บผักหวานขึ้นป่าขึ้นเขาขึ้นดงไปแหย่ไข่มดแดงให้เอฟซีเบิ่ง เราไม่จำเป็นต้องไปฟาดไปด่าใครดอก เราก็ดูไปเฉยๆ ได้มั่งไม่ได้มั่งก็ได้ยอดมัน อย่าไปหวังแต่ยอดไลค์ยอดแชร์ ถ้าเขารักในตัวตนของเรา เดี๋ยวเขาก็มากดให้มาเบิ่งเฮาได้ ไม่จำเป็นถ้าเราไปฟาดกันมันคือสร้างศัตรูนะคะพี่น้อง เรื่องจริง เรื่องจริงไม่ได้อิงนิยาย ถ้าคนใดมาฟาดยายนะ คือแสดงว่าเขาฟาดยายก่อน ไม่ต้องล็อกหรอก มันบ่เห็นฮุ่งแจ้งนี่ เปิดเอาอีหยังมาหมุนชะดอย ถ่ายคลิปอยู่นี่ อยู่บ้านนี่ก็เหมือนผีดิบ ชอบเปิด ชอบปิดประตู โอ้ คนอีหยังวะ ลมก็เอาอันอื่นดันสิคะ ไม่มีปัญญากว่าลมบ่ ฮะ ประตูเขาให้เปิดไม่ใช่ปิด ถ้าปิดมันเหมือนอะไรไม่รู้ อันนี้ปลาร้านะ ปลาร้าแซ่บกับปลาร้าบ่แซ่บเอาใส่กัน
ใส่มากเด้อ มันเค็มเด้อ
ใส่บึดนี่แหละ โอ้
ธรรมดาซุบมะเขือใส่เกลือใส่ผงชูรสพอ
ไม่ใส่ปลาร้าเหรอ มันก็บ่แซ่บแล้วเนาะ ธรรมดามันก็ต้องใส่ปลาร้าสิ มิน่าละถึงมันบ่แซ่บ
มันก็แซ่บโดยธรรมชาติ
โอ้ ไม่ได้เอาไปสักนะ อันนี้ดำ ดำน่าจะเอาเข้ามาทำไม เอาไปซักก็ไม่นี่ ดำดำที่รองก้นหม้อ อันมีเหล็กนั่นไปใส่วะ ผงชูรสเบิดแล้วนี่ หึ เบิดแล้ว
ก็ตามมันเนาะ
นั่นน่ะ ทำไมมันเจ็บขาบ่ดีนี่ ฮะ
หลังเท้า
เป็นไร
เป็น 9 เป็น 10
เป็น 9 เป็น 10
มาถึง
ตะกร้านู้นเด้ อยู่ตรงนู้นน่ะ ไปเบิ่งเด้ ข้างตู้เย็นน่ะ มันไม่มีแล้วก็ข้างตู้เย็น มีไหม มันคงมีนะ เพราะยกค่อยนี่เป็นคนไปรูดกับมือ มีไม่มีก็ไม่บอก โอ้ คนอีหยัง แล้วก็ใส่ไข่หนึ่งลูกค่ะ กลิ่นก็เริ่มออกแล้วนะคะ ชัด มา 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 เดี๋ยวมาจัดการเอง มันมีกระปุกใส่อยู่ ทำไมไม่เอามาใส่ เฮ็ดแบบนี้มันต้องเอากระปุก ต้องเอากระปุกมาใส่ พูดไม่รู้จักฟังนะบ้านหลังนี้ ลูกเป็นอะไร พูดทางสิ่งที่ดีมันไม่ทำตามหรอก ปกครองไม่ได้ มีกระปุกก็เอากระปุกมาใส่ดิ กระปุกคือเยอะแยะ เจ้าบอกว่ามันเค็มใช่ไหม ปลาแดก ใช่ปะ
ปลาแดกเกลือมาก มันก็ไม่นัว มันเค็ม
นี่ค่ะ ซุบมะเขือนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาจะประมาณนี้ค่ะ FC นี่เราก็จะไปกินกันนะ กินข้าวซุบมะเขือนะคะ วันนี้ กราบขอขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ในอ้อมอกและอ้อมใจอ้อมแขน FC ทั่วทุกคนทั่วโลกนะพระเจ้าค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ